พระเยซูไล่หมู่ก๊าขายออกจากพระวิหาร เมื่อใก้เถิงงานปัสกาของจาวยิว พระเยซูก็เตียวตางขึ้นไปกรุงเยรูซาเล็ม ในบริเวณพระวิหารของพระองค์ก็หันหมู่คนขายงัว ขายแกะ กับขายนกก๋าแก๋ ตี้ไว้สำหรับเป๋นเครื่องปู๋จา คนแลกเหรียญก็นั่งอยู่ตวยหมู่เขา พระองค์ก็เอาเจื้อกแป๋งเป๋นแส้ ไล่หื้อหมู่เขาออกจากพระวิหาร ตึงแกะตึงงัว แล้วพระองค์ก็ถอกเหรียญกับปื๊ดโต๊ะของคนแลกเหรียญเหีย พระองค์ก็ว่าหื้อคนขายนกกาแก๋ว่า ขนครัวออกไปหื้อหมด ห้ามมาเยียะบ้านพระบิดาของหื้อกลายเป๋นกาด กำนั้นสาวกก็กึ๊ดเถิงกำในพระคัมภีร์ตี้ว่า ความจงฮักภักดีมีต่อบ้านของพระเจ้า เยียะหื้อตั๋วเฮาวอดวายเสี้ยงหมด เมื่อหมู่ผู้นำจาวยิวหันจาอั้นก็มาหื้อพระองค์ว่า ต้านมีสิทธิ์เยียะหยังจาอี้ แน่จริงก็เยียะก๋านอัศจรรย์ตี้แสดงเถิงอำนาจของต้านหื้อผ่อกำลอ พระเยซูก็ตอบว่า ตุ๊บพระวิหารนี้ขว้างเหียแล แล้วเฮาจะแป๋งขึ้นใหม่ในสามวัน หมู่ผู้นำจาวยิวก็ว่า พระวิหารนี้ใจ๊เวลาแป๋งตึงสี่สิบหกปี๋ แล้วต้านจะแป๋งใหม่ในสามวันอั้นหนอ แต่พระวิหารตี้พระองค์อู้เถิงก็คือตั๋วพระองค์ หลังจากพระองค์เป๋นขึ้นจากความต๋ายแล้ว หมู่สาวกก็จ๋ำได้ว่าพระองค์เกยอู้จาอี้ไว้ แล้วหมู่เขาก็เจื้อพระคัมภีร์กับเจื้อกำอู้ของพระองค์ ระหว่างงานปัสกา พระองค์ก็อยู่ตี้กรุงเยรูซาเล็ม แล้วก็มีแหมหลายคนมาเจื้อกับวางใจ๋พระองค์ เมื่อได้หันก๋านอัศจรรย์ตี้พระองค์เยียะ แต่พระองค์บ่ได้วางใจ๋ในความเจื้อของหมู่เขาเลย ย้อนว่าพระองค์ฮู้จักกู้คนดี บ่ต้องมีใผมาบอกพระองค์ว่าใจ๋คนเป๋นจาใด ย้อนว่าพระองค์ฮู้จิตใจ๋ของคนกู้คนดี